ของวันนี้ คือรถเนี่ยเข้าออกลำบากมาก นะคะ และนี่คือสภาพของผู้ป่วยที่ ติดค้างและนี่คือข้างๆกันนะคะ
ห้า
อยู่ข้างๆกัน แล้วเสียงดังมากแล้วรถลาเข้าออกลำบากมากเนี่ยกว่าจะเข้ากว่าจะออกกันทีขอร้องกันแล้วเนี่ยชาวบ้านด่ากันจมหูเลยละค่ะ นี่คือรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลส่งผู้ป่วยดูผู้ป่วยสิคะคุณโสพล
ครับ
ผ่าตัดท้องอ่ะ
อ่า อันนี้ไม่เขาถูกรวมเขาไม่รู้จักอนุสัญญาอ่าอนุสัญญาเจนีวา
ค่ะ
ฮะ
คือต้องใช้รถ ambulance เนี่ยค่ะเป็นรถที่รับส่งผู้ป่วยออกไปเพราะไม่นั้นไม่สามารถจะมีรถอะไรเข้าออกได้
อ่า คือปกติก็จะมีคิวแท็กซี่นะครับหมุนเวียนเข้ามาแท็กซี่จะมารับช่วงช่วงปีที่แล้วก่อนก่อนเจ็ดตุลาผมไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลนี้แหละ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วนอนอยู่ก็ดู เอส ที วี ทั้งวันทั้งคืนนะหมอต้องมาปิดอ่ะ
นะคะ
ก่อนที่แล้วหมอก็บอกทางโรงพยาบาลเตรียมพร้อมแล้วมีรถพยาบาลเตรียมพร้อมทุกเวลา
นะคะ
ทีมงานเตรียมพร้อมถ้าหากว่าจะมีการลุยหรือปะทะเกิดขึ้น
ต้องใช้รถพยาบาลอย่างเดียวเลยหรือไม่คะวันนี้
โรง พยาบาลนี่พร้อมมากอ่า
ใช่ค่ะวันนี้เขาเอารถโรงพยาบาลเนี่ยรับส่งรับส่งจากราชวิถีรับส่งจากราชวิถีเนี่ยออกไป
อ่า
ข้างนอกจนกว่าจะหารถได้แล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยทั้งวันเลยค่ะ
แต่เมื่อวานภาพที่แขนขาดยังเด็กแขนขาดนะต้องให้มอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งฝ่าฝนออกมา
ทั้งวัน อืม
วานวิ่งถนนนะแล้วก็ให้ตำรวจเอามอเตอร์ไซค์มารับแล้วซ้อนไปโรงพยาบาลอื่น
ใช่ นี่เรามีเรามีภาพภาพเด็กแขนขาดนะคะแล้วเอาเสื้อเสื้อเสื้อคนป่วยเนี่ยคลุมคลุมกันฝน
ใช่ ฮะ ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วออกมาหารถเพื่อที่จะไปโรงพยาบาล
ใช่ ต้องไม่ลืมว่าคนที่เคยสนับสนุนเสื้อแดงเมื่อวานนี้ถูกโดนเข้ารถติดหรือพวกเดียวกันโดนเข้าบ้างนะ
ค่ะ โอ้โห
ไม่รู้เขาจะคิดอย่างไรบ้าง
โอ้โห
ในเมื่อตัวเองโดนเข้าแล้วต้องต้องรู้สึกใช่ไหมว่าเฮ้อันนี้มันเกินไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
อะไรได้อะคะปรากฏว่าโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยนี่ฮะที่นี่สุขาหญิง
เออไปขอพึ่งสุขาเขา
คือเขาไม่มีรถสุขาค่ะ
อ่า
แล้วโรงพยาบาลเนี่ยเขาเปิดสุขาเขาตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะคนเสื้อแดงเนี่ยไปขอเข้าห้องน้ำเขานะคะ
อืม
คือไม่ให้รถเขาเข้าออกแต่ไปขอใช้ห้องน้ำเขา
อันอันที่จริงฉี่ราดมาตอนฝนตกก็ก็ล้างไม่ได้อยู่แล้วไม่ไม่ต้องต้องเดือดร้อนเขา
ค่ะ
อืม
แล้วเชื่อไหมคะคุณโสพลโรงพยาบาลนี่คำน้อยสักคำไม่พูด
ไม่พูดเลย
ว่า